You are welcome. Welcome to Thailand. This is แก่งหินเพลิง อ่า แก่งหินเพลิงแคมปิ้ง แล้วเราก็จะนั่ง ชิวๆนะคะ นั่งเล่นน้ำ <laughs> นั่งเล่นน้ำไป เนี่ยค่ะ เอาขาลงแกว่งน้ำให้เย็นๆชื่นใจนะคะ ขออนุญาตนะคะ ให้เห็นขานิดนึง <laughs> ทางโน้นเล่นน้ำแล้วอ่ะ ทางโน้นเล่นน้ำแล้วนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจเข้ามารับชมนะคะ ใครอยากเล่นน้ำตามมาเลย ที่แก่งหินเพลิงนะคะ เมื่อกี้ร้อนมาก ตอนที่เราขึ้นเขาไปปลูกป่านะคะ ไปให้อาแคลเซียม กับน้องๆสัตว์ป่านะคะ แต่เราจะไม่ล้างมือบนบนที่เราไปให้อาหารแคลเซียมนะคะ เพราะว่า กลิ่นสาบของของคนนะคะ สัตว์ป่าก็จะได้กลิ่นแล้วก็จะไม่กล้ามา เราก็เลยมาล้างน้ำที่ลำธารนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ แดนนี่ สวัสดีทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ พักผ่อนหย่อนใจถือว่า เป็นไลฟ์ ไลฟ์ที่ทำให้ทุกคนได้ผ่อนคลายนะคะ กับธรรมชาติ เป็นธรรมชาติบำบัด ค่ะเขาลำเนาไพร สวยงามเสมอนะคะ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เรา ก็หวังพึ่งธรรมชาติ ธรรมชาติก็หวังพึ่งเรานะคะ พึ่งพาอาศัยกันและกัน เราไม่ทำลายธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติก็จะคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับเรา ทางโน้นเล่นน้ำแล้วอะ ลงเล่นน้ำแล้ว ขอบคุณมากมายนะคะ อ่า ธรรมชาติของประเทศไทย ที่มีความสวยงามให้พวกเราได้ชื่นชมนะคะ อ่า กระแสน้ำก็เชี่ยวนะคะ ก็แรงด้วย ถ้าเราจะลงเล่น ลงเล่นน้ำนี่เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เราต้อง safety first ด้วยนะคะ ดูแลตัวเอง